ข้างหลัง โอ้ยหนาวดิ สวัสดีค่ะ ยายพามาดูตะวันลอดท้ององค์ปู่ ถ้าอยู่ถนนมันจะสวยมาก FC เท่าดีมันไปถนนแล้วมันมีป้ายนะคะ หนาวหนาวหนาว นี่ตรงนี้ก็สวย หนาวเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว ไม่ได้ลดหญ้าด้วยเหรอ
มีดอกดาวเรือง
อ๋อ
หญ้าก็จะลดให้มันดู
อ๋อเขาเปิดสปริงเกอร์เอาใช่ไหมย่า
ฮะ
เปิดสปริงเกอร์เอา
อย่า ทำยังไงวะดูให้หน่อยนะ
ไปไหน
กล้องก่อน ปวดท้องมากเลยดิทำยังไง
โอ้ย ไปดูดอกผักเสี้ยนต่อนะ FC แค่นี้แคปเอาหรือยังเนาะ แคปเอาหรือยังเนาะแคปเอาหรือยังคะ นี่นะคะแคปเอาหรือยังเนาะ นี่นะคะ FC ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะกดไฮไลท์ให้แล้วนะคะ FC แล้วอย่าลืมเข้าไปดูนะคะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะนี่ โอ้สุดยอดค่ะ ตะวันขึ้นมาแล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ
ทำไงดี
สวยมากเลยค่ะ FC สุดยอด สวยจริงๆค่ะ ตะวันขึ้นมาแล้วนะคะนี่ เราไปอยู่ถนนไม่ได้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันบังป้ายเนาะยายก็เลยวิ่งเข้ามาข้างใน เพราะว่าตั้งแต่ทำเสร็จ สีทองเนี่ยยายยังไม่ได้มาส่องแบบนี้นะคะ เพราะว่า อากาศมันไม่ค่อยอำนวย มันไม่เห็นตะวันนะคะ วันนี้ตะวันสวยมากนะคะนี่ ขึ้นมาแบบประกายเลยนะคะนี่
ไป ไปแล้ว
จะพาไปดูดอกไม้ต่อแล้วนะคะ FC แคปเอาหรือยังคะ โอเคนะคะ ไปดูดอกผักเสี้ยนต่อนะ หันหลังกลับมาก็จะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ไปดูดอกสร้อยไก่ก่อน อันดับแรกนะคะ วันนี้ ยายจะไลฟ์ยาวเลยนะคะ ไม่ขึ้นใหม่ไม่อะไรใหม่แล้วนะคะ จนลงไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็จะไปแต่งตัวแต่งหน้าลำก่อน ตอนนี้มาแบบหน้าสด ยายไม่ได้ทาแป้งยังไม่ได้ทาอะไรเลยไปตลาดตั้งแต่ตี 4กว่านะนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอาบน้ำเสร็จไปแบบนั้นเลยนะคะ โอ้สวยมากนะคะนี่ อ่ะ ทำไมช่องยายมีแค่